พี่น้องน้ำตกกิโลไฟแดง อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกไฟแดงเนี่ยบนก็เลยถ่าย น้ำตก ข้างทางไหมพี่น้อง ข้างทาง สวยงามเด้งามเด้นี่ ภาพสวยๆมาให้ดูลมแห้งๆคิดว่าฝนกำลังจะมาพี่น้อง ฝนกำลังมืดมาแล้ว งามบ่ สวยงามมาก ดูนะ อยู่ข้างทางได้ไหมพี่น้องอยู่ข้างนี่ไหม สี่แยกไฟแดงนี่ไงนี่ไหม <laughs> กับสี่แยกไฟแดงเลย หาเก็บภาพงามๆล่ะมาฝากพี่ฝากน้องเฮา โอเคนะคะสวย เบิ่งทางแยกไฟแดงเข้าเจ้าเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง ถ้าคนบ้านเฮามาขับนี่จังเยบนนี่เรียบร้อยเลยขับไปบ่เป็นดอกจักว่าไปสิไปจังใดมาจังใดบุ นี่พ่อใหญ่มาเอาอัน มาเอา เศษวัสดุก่อสร้างยึดตึกนี่พี่น้อง มันเป็น เมืองอีหยังอีกบนหนึ่งบุ ทางนี้จะเอาถังสีฟ้า ขึ้นรถกัน จักพ่อใหญ่ไปทางไหนบุพ่อใหญ่ก็ได้ เบิ่งดูเบิ่งบอลขึ้นรถเจ๊บนดู เฮีย สูงว่าสันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องมาได้ เอาเราปิดประตูไว้ตัวนี้เราบ่ทันได้ลงมาอยู่ พุ่นเราบ่ทันลงมาตั้งแต่พุ่นพี่น้องเราไปพุ่นไปถามเขาบนเอาของ เราบอกให้ยายบนไปหาถ่ายรูปโลดพุ่นนะ แล้วน้ำตกก็ได้พี่น้อง เสียงจาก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 อยู่หั่น เดี๋ยวสิไปถ่ายคลองน้ำอยู่ข้างบ้านยายบลล่ะใส่
ให้ไปมืดเลยแหละไปกินเลยนะ
ดีค่ะดีค่ะพี่น้องป้องไปมื้อนี้ยายบลได้มาซอย ส้มตำแครอทเด้อค่ะเด้ออยู่ไสนะคะอยู่ที่ไหนไหม บ้านไหมอยู่ไหนนี่
อยู่แควเน่
แควแหน
แควเน่
กะฟังเอาเด้อภาษา สวีเดน มาเยี่ยมน้องนะคะมาเยี่ยม FC น้องสาวนะคะคนสีดาบัวใหญ่คือกันนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าก็
อยู่สวีเดนนี่แหละ
พากันได้ ฝาละมี ฝาฝอฝอชี้ฝาชี้ น้องเขามาอยู่ได้หลายปีแล้วเด้พี่น้อง
3 ปี
ได้3 ปี 4 ปีแล้ว
3 ปี
บัดนี้ก็เลยรู้จักกันทาง YouTube นี่แหละนะคะก็บ่คิดบ่ฝันหรอกเนาะไม่เนาะว่าจะได้เจอกันที่สวีเดนเนาะ
ว่าจะเป็น ใช่แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะคนบ้านเดียวกัน
เราอ่ะ
<laughs> เจอกันบังเอิญ
จริงๆอ่ะน้องเขาใฝ่ฝันว่า ถ้าฉันจะกลับไปบ้านเมื่อไหร่ฉันจะไปหาพี่ให้ได้ฉันจะไปหาพี่ให้ได้ก็คือบ้านอยู่ใกล้กันแค่บัวใหญ่สีดาบัวใหญ่กับปะทายนะพี่น้อง มันก็ว่าไกลกันเจ้าผมกินกัน
บ้านไกลกัน
ร่างกายกำลังอยากปะทะส้มตำ
มีบอกกันล่วงหน้าเนาะน่า
กับข้าวเหนียวด้วยมาแบบเซอร์ไพรส์มากบ่บอ
ไม่ได้เตรียมอะไรให้กินเลย
กน้องเขาเลยพี่น้องมาแบบเซอร์ไพรส์มากบ่บอก แต่บังเอิญมาพอดีก็ตำส้มตำไว้ ลาบปากมีพี่น้องลาบปากมี ได้ของกินได้ของฝากเยอะด้วยนะมีน้ำยาด้วยแล้วก็มีเห็ดด้วยมีผัดไทยด้วยบุ้ยขนาดมาแบบเซอร์ไพรส์บ่ได้บอกล่วงหน้านะพี่น้องถ้าบอกล่วงหน้านี่ขนไปเพียบเพราะว่าน้องเขาอยู่นี่นานแล้วเขาก็อยู่กับปลาเห็ดไม่ไปเก็บตรงไหนนะเห็ดเนี่ยใกล้ๆตรงนี้เองใช่ไหม
ไป สกูแกนสกูแกนแอนเควียนเนี่ย
แล้วใครพาไปอ่ะ
ไปกับพ่อใหญ่ไปเดินออกกำลังกายเก็บแต่ริมทาง
โอ้ไปเดินแล้วก็เก็บตามริมทาง
มีแต่ริมทางนะพี่บุญ
ทำไมมันเกิดหลายแท้ตรงที่พ่อใหญ่อยู่กับพี่ทำไมไม่ออกวะ
เฉพาะริมทางเดินน่ะ จักเหลียว
โอ้ยนะพี่น้อง
ริมทางเดินน่ะ
เบิ้งพี่น้องน้องเขาจัดใส่กล่องไม่ให้พุ่นเขาใส่กระบะไว้ เขาใส่กระบะไว้กระบะหนึ่ง โอ้ยอิ่มเหรอเด้บัดนี้ไหม
กินเลยกินเลยจ้ะ
อิ่มแล้วนะ มาเยี่ยมน้องมันอยู่ไม่ไกลกันพี่น้องเราบอนยายบุญกับพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานจะผ่านตรงนี้ประจำไงผ่านทุกวันใช่ไหมพี่ผ่านนะ
จ้ะอยู่บ้านทุกวันเลยไม่ไปไหน
พี่ไม่พูดถึงว่าพี่กับพ่อใหญ่ไปผ่านไปทำงานนี่ผ่านตรงนี้อยู่เนาะ
ผ่านทุกวันจ้ะอยู่ติดกันบ่ทำงานผีเลยเนี่ย <laughs> อยู่ไกลกันเลยเลยจ้ะ
น้องเขาอยากไปหาแต่ว่า แฟนเขาบ่ว่างแฟนเขาอยู่แต่งาน พอดียายบุญกับผ่านตรงนี้ประจำ
Pratar svenska lite lite
กับพ่อใหญ่ผ่านประจำอยู่ก็เลย เอาน้องเขามาเด้อมาเด้อมาหาแน่มาหาแน่ ยายบลก็เลยมาแบบเซอร์ไพรส์มาบอกมาแบบบ่บอกแก สดเอาสดเอาเลยพี่น้อง อิ่มละ ส้มตำ ส้มตำแครอท ใส่กุ้งใส่ถั่วใส่หยัง จักเจ้าของบ้านเพิ่นทันได้กินไปบุนี่
กินแล้ว กินไปหน่อยนึงแต่ว่า มันอิ่มเร็วๆวัดนี้ไม่รู้นึกยังไงไม่รู้อิ่มปกติกินไม่เหลือนะนี่สงสัยที่คิดว่าพี่บนจะมาหาแน่เลย กินไม่ได้ว่าเป็นเด่นนะตักช้อนมีช้อนกลางอยู่จ้ะกินช้อนกลาง
เด่นบ่เด่นก็สร้าง
เด่นบ่เด่น
ฉันได้ปลาแดกแล้ว
ปลากระดีด้วยชิบอกให้ ปลาร้าปลากระดี โอ้กองขึ้นหน่อยเถอะอยากให้ไปไว้กินหลายๆแม่
น้อง
อัดไปอีกก่อน นี่แหละบ้านเองนี่ไงดิมีอะไรก็อยากให้พี่ให้น้องได้กิน
บอกญาติๆเบิ่งแน่ล่ะเจ๊ถ่ายคลิปให้ อยากดูฉันไปดูกับพี่บนเด้อ
แต่ฉันมีเห็นฉันดอกเดินมีเห็นฉันได้ยินแต่เสียงก็พอแล้ว
เขาสิว่า
ฮะ
มันเป็นอึ่งแล้วมันเป็นคนเหมือนว่าแต่ก่อนมันไปมันผอมๆอยู่ว่า
แม่นถ้ามาใหม่ๆฉันผอมพี่บนเห็นไหมแต่ก่อนน่ะ
ในรูปเนี่ยผอมจน
ฉันไม่ได้ไปไหนฉันอยู่แต่บ้านเจ้เอ้ย
นั่นแหละผัวเลี้ยงดีหลาย
โอ้ กินแล้วก็อยู่บ้านเนาะไม่ได้ออกกำลังกายข้างนอก
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หากล่องเลย ที่ใส่น้ำยาให้ โอ้ยกระป๋องกระป๋องมีพี่บนในกล่องกระป๋องมีดี
ถุงพลาสติก
ใส่กล่องอะไรก็ได้เนาะใส่ถุงไป
ใส่กล่องแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเอา
แม่จ้ะ เนี่ยเด็กถุงอยู่กับพี่บุญนำมาให้ฉันเถอะ ถุงอยู่ในนั้นเอามา เองเตรียมของไปก่อนเดี๋ยว
ไหนถุงไหน
นี่ถุงอยู่นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยอิ่มแล้วบ้านี่
เมื่อเช้าไปหางมาบ่ทันได้เก็บของเลยก็ไม่ได้จำบาย บ่ต้องขาย
อิ่มแล้ว พี่น้องนี่เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง
เยอะแยะเลยเห็ด
เห็ดเหลืองอันได้เก็บเข้าตู้หรือยัง เก็บบ้างหรือยัง ปีนี้เพิ่งจะออกใช่ไหม
เก็บกินเพิ่งจะ
เออปีนี้เพิ่งจะออกนี่น้องเขาเพิ่งไปเก็บมาได้สองครั้งเองพี่น้อง ได้เออเพิ่งไปมาสองรอบนี่นะเห็ดเนี่ย
เพิ่งแต่
อันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจไปเก็บดอกเขาไปแบบว่าเขาไปออกกำลังกายเขาไปออกกำลังกายเขาก็เลยได้เก็บ ตามข้างทางนะพี่น้อง กำลังงอกมันกำลังออกหลายเด้แต่แถวแถวบ้านของพ่อใหญ่ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่ออกวันนั้นไปกำลังเป็นเชื่อน่ะ ขึ้นเหลืองๆตะปะตะเปะน่ะเยอะๆน่ะไม่แต่ที่นี่ฝนมันไม่ตกเป็นอาทิตย์เลยเด้แถวนั้นน่ะ มันมียุบหมดเลยนี่
เนี่ย ไม่ยก
ที่ว่า
ปฏิบาล
นี่
ปฏิบาลขึ้นเรื่อยๆนี่ฉันไปเก็บตอนมันกำลังกระดึบได้นี่นะกำลังออกใหม่ๆน่ะ
นี่นะนะ
ถ้ามันบานดอกใหญ่กว่านี้อีกจ้ะ
นี่ดิถ้าบานนี่มันก็จิประมาณนี้เลยนี่
ใหญ่กว่านั้นอีกพี่บอลใหญ่กว่าจ้ะ
นี่ โอ้ยนี่เด็
พี่บอลไปอุ่นบานเด้อเพราะว่า
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่า
ดูน้องเขาจะจัดการเก็บของฝากให้พี่น้องดูว่าทำน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า ยายบนชอบมากเลยวันนั้นก็อุ้ยถือว่าเป็นลาบปากวันนั้นก็ยายเจอมาให้เพิ่งกินหมดไปเมื่อวานนะ
คนๆเดี๋ยวนี้นะ
นี่แหละทิมแล้ว
เติม
ถูกปากถูกปาก น้ำยาขนมจีน กินกับเส้นหมี่น่ะเส้นหมี่ลวกน่ะก็นิ่มดี
มีเส้น
นี่ของฝากเห็นไหมนี่เขาที่เอาไปให้นะโอ้
มีเส้นขนมจีนไหม
ย ไม่ชอบ ถ้าเป็นมันเป็นเส้นแห้งอะนะ
เนี่ย
เออถ้า
พี่บนเส้นแห้งยังอร่อยพี่บนแช่น้ำแล้วก็เอาไปลวกแช่น้ำสัก
นี่พ่อใหญ่ซื้อไว้ให้อยู่แต่พี่กินเส้นหมี่พี่ชอบเส้นหมี่นี่ตำส้มตำพี่น้องส้มตำแครอทใส่กุ้งใส่ถั่วก็ตำแบบไทยๆอ่ะ
มาแบบไม่ได้เตรียมตัวเต็มเนื้อเต็มตัว
อันนี้เป็นมุมกินอันมุมนั่งกินเขาเขาดอกพี่น้อง
มุม
เขาบอกว่าจะถ่ายไปทั่วเลยเด้อฉันไม่ได้
เก็บบ้าน
เก็บบ้านว่าเรา เออ อัศจรรย์แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ออก ไม่เอาร่างกายหุ่นแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อย่าเด้ออย่า
ปุ้มปุ้ยอวบอันน่ะ ออกน่ะ เออ จะให้ฟังแต่เสียงวะล่ะ นี่แหละพี่น้องก็ดีใจเนาะดีใจที่ไปที่ไหนก็มีเพื่อนคนไทยอยู่ไหนไม่ทิ้งกัน ไปมาหาสู่ไปปุ่นกินป่ามาพี่กินข้าวพี่น้องเอ้ยนี่แหละน้องเขาก็อยากให้มาโทรหาซุมื้ออยากให้มาเล่นน้ำอันเขาน่าจะไปหาแต่ว่าแฟนเขาบ่สะดวกที่จะพาไป